ไวรัลดังมาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะโยมเพื่อนตั้งใจทำให้หลวงเพื่อนก็ไม่อยากขัดศรัทธาไงเออก้าวแรกไม่เป็นไรจ้ะก้าวต่อไปหลวงพี่ลื่นคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับมิตรภาพของเพื่อนๆค่ะรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเนี่ยเห็นแล้วก็แอบขำนะคะเอ่อต้องบอกว่ามีหลายๆคนเข้าไปร่วมงานบวชเพื่อที่จะแสดงความยินดีกับหลวงเพื่อนซึ่งเป็นพระบวชใหม่องค์นี้รูปนี้แหละค่ะโดยเมื่อวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะโยมเพื่อนที่มี account ชื่อว่า thanakrit หรือว่าคุณเฟิร์สเนี่ยมีการโพสต์เป็นคลิปวิดีโอขณะที่ไปร่วมงานบวชของเพื่อนเออหรือว่าพระเพื่อนนะคะหนุ่มๆเขาก็มีการตั้งใจนอนเป็นสะพานบุญไงอยากจะได้บุญเอ้ยเนี่ยเป็นสะพานบุญให้หลวงเพื่อนเต็มที่แล้วทีนี้ หลวงพี่ท่านเนี้ยเขาก็กำลังจะเหยียบหลังข้ามไปหวังดีไงเพื่อนให้ทำอะไรก็ทำไม่อยากขัดศรัทธาด้วยความที่แบบเออความเป็นพระด้วยเนาะแต่เมื่อถึงปลายทางค่ะคุณผู้ชมค่ะมันกลับมีเรื่องให้แบบ อยากขำก็อยากขำนะคะแต่ก็กลัวบาปคุณผู้ชมขออภัยด้วยจริงๆค่ะปลายทางพื้นมันลื่นไปหน่อยหลวงพี่เขาก็พลาดลื่นล้มนะคะพรึดเลยค่ะคุณผู้ชมไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลยนะคะงานนี้นอกจากจะเป็นสิริมงคลแล้วนะจ๊ะยังเรียกเสียงเอ่อเสียงหัวเราะรอยยิ้มสร้างความสุขกันทั่วหน้าค่ะเจ้าของโพสต์นะคะมีการระบุว่าหลวงพี่พรืดโอ้คุณผู้ชมค่ะโอ้โหน่าจะเจ็บน่าดูนะคะแฮชแท็กหลวงพี่แป๊ะแฮชแท็กพระบวชใหม่แฮชแท็กชุมพรนะหลวงพี่เป็นคนชุมพรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเขาบอกว่าลงเพื่อความบันเทิงนะครับไม่มีเจตนาลบหลู่ศาสนาหรืออะไรทั้งนั้นครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ครับอืมคือเหมือนถ่ายคลิปไม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่หรืออะไรนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะถ่ายคลิปเฉยๆแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าเอ่อพระท่านเนี่ยจะรื่นพรืดเข้าไปแบบนี้ค่ะทั้งนี้นะคะคลิปดังกล่าวเนี่ยมีผู้เข้าชมเยอะมากๆเกือบสี่ล้านครั้งแล้วนะคะแล้วก็มีหลายๆคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะชื่นชมก็มีแบบว่าเอ้ยชื่นชอบในความสนิทสนมของแก๊งเพื่อนนะคะแล้วก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยด้วยเหมือนกันอย่างเช่นบางคนบอกว่า จริงๆเนี่ยจะต้องมีคนประคองทั้งสองฝั่งนะคะเหมือนประคองพระเนาะเพราะด้วยความที่เวลาเราเหยียบอะคุณผู้ชมกระดูกคนอะนะมันก็ลื่นแบบโอ้โหเหยียบเหยียบหลังอะเออถ้าเราเหยียบหลังใครหรือว่าใครเคยเหยียบหลังให้คุณย่าคุณยายจะรู้ว่ากระดูกมันกึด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 อย่างเงี้ยมันก็ลื่นและอันนี้หลายคนด้วยถูกต้องไหมคะเขาก็เป็นห่วงว่าแบบเนี้ยมันจะเกิดอันตรายแล้วถ้ามีเลือดในวันบวชเนี่ยบางคนเขาถือนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรค่ะเห็นไหมพรึดเลยเขาบอกแบบนี้ค่ะบางคนก็บอกนะคะบอกว่าก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปล้มทั้งยืนบางคนก็บอกอีกค่ะคลิปนี้ต้องดังดังจริงค่ะต้ม อื้อหือคุณผู้ชมขาน่าจะเจ็บน่าดูนะคะ บางคนก็บอกนะคะ บอกว่าออกจากโบสถ์แล้วก็เจิมเลยนะครับหลวงพี่หล่อลื่นเลยค่ะหลวงพี่ขาหลวงพี่จะเอาฮาไปถึงไหน ตอนผมบวชเนี่ยไม่มีใครมานอนแบบนี้นะ ไม่มีใครมาเป็นสะพานแบบนี้ ผมก็เลยแบบเหมือนเคยเหมือนกันแหละแบบเนี้ย แต่ว่าผมขี่คอโยมนะ เหมือนแบบมันจะมีการที่ขี่คอใช่ไหมคะ แล้วก็เอามือเนี่ยแตะโบสถ์ประตูหรือว่าโบสถ์ไอ้ทางเข้าโบสถ์เนี่ย เขาบอกว่าทุกวันเนี้ยน้าผมยังคอเคล็ดอยู่เลย เพราะว่าผมหนักร้อยสามสิบคุณผู้ชมคะ อันนี้หนักกว่าหลวงพรืดอีกนะคะ หลวงพี่บอกว่า เอ้า อาตมา อยากจะนอนบ้างหรือเปล่า เออ ขอโทษด้วยที่ขำนะครับ หลวงพี่ อาตมาอาจจะอยากนอน อาจจะง่วงอะไรอย่างนี้ บางคนเข้ามาแซวนะคะ บางคนก็บอกว่าหลวงพี่ขา เอ่อ ขออนุญาตหัวเราะได้ไหมคะ อดไม่ได้จริงๆค่ะ บางคนก็บอกว่าเนี่ยหลวงพี่ได้บุญเยอะนะ บวชทั้งทีได้เสียงหัวเราะไปเลยสิคะ เออ งานนี้เนี่ยขออนุญาตหลวงพี่ล่วงหน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มาของคลิปด้วยค่ะ สร้างเสียงหัวเราะจริงๆค่ะ ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปหลวงพี่พรืดกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม